สวัสดีครับ ศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 วันนี้มาอัปเดตสภาวะอากาศประจำวันกันครับ คลิปเมื่อวานนี้มีพี่น้องหลายท่านนะฮะทักมาว่ามีเสียงกวนหูตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ก็ที่ทักมานั้นถูกต้องแล้วครับ ทักไม่ผิดนะครับพี่น้องเพจเพราะว่าไมค์ที่ติดเสื้อผมนั้นเสียนั่นเองครับ โดยช่วงท้ายคลิปของเมื่อวานนี้ตอนผมรีดูตอนก่อนจะอัพนะฮะไม่มีเสียงเลย ต้องอัดเสียงเข้าไปใหม่นะฮะซึ่งตัวเราก็ไม่ได้สามารถ ไปยืน action อยู่หน้ากล้องได้นะพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องก็ดูคลิปไปแบบดั้งเดิม original นี้ชิวๆยาวๆเรื่อยๆไปก่อนนะครับ เอาไว้รวบรวมปัจจัยได้แล้วค่อยไปหาซื้อไมค์มา action กันใหม่ครับ โดยแนวโน้มอากาศในวันนี้ทางตอนบนจะมีแนวปะทะอากาศและลมพัดสอบนะฮะช่วงดึกๆถึงรุ่งสาง น่าจะมีฝนเข้ามาตกนะฮะในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ สำหรับทางตอนล่างนะฮะพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนตกกระจายไปอีกอย่างต่อเนื่องจากอะไรเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ จากภาพพื้นลมมรสุม 925 เฮกโตปาสคาลนะฮะเราก็ดูด้านบนก่อนนะพี่น้องเป็นอันดับแรกนะฮะ ก็จะเห็นแนวลมหนาวหรือมวลอากาศเย็นแสดงโดยเส้นไอโซบาร์หรือเส้นความกดเท่ากันนะ ยังคงดันลงมาเป็นระยะระยะนะฮะไม่ได้ถอยไปสักทีเดียวนะฮะวันนี้ยังเข้าสายนะฮะทั้งเข้าเช้าทั้งเข้าสายนะฮะเกณฑ์เย็นเริ่มต้นที่ 1,014 อยู่ที่พื้นที่ภาคกลางนะฮะทั้งเช้าและสายทั้ง ทางด้านบนทางด้านบนภาคเหนือและอีสานนั้นปกคลุมด้วยแนวไอโซบาร์ 1,016 และ 1,018 นะครับ 1,018 อยู่ชิดติดชายแดนหน่อยตกบ่ายเย็นไปนะฮะก็เหลือไว้แนวปะทะ 1,010 ถึง 1,012 ขึ้นลงอยู่ในพื้นที่ ภาคเหนือล่างอีสานกลางตะวันออกเลยเห็นไหมครับ โดยทรงลมมรสุมวันนี้พัดด้วยกำลังปานกลางครับพี่น้องถึงค่อนข้างแรงเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ภาพถัดไปนะฮะ เป็นลมคู่ขนานอย่างกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางนะหรือโทโพสเฟียร์พัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปนะฮะ ผลักไสความชื้นนะฮะพัดยกแบบนี้ผลักไสความชื้นเข้าพื้นที่อีสานล่างกลางตะวันออกและภาคใต้ โดยพัดยกวกนะฮะเห็นไหมครับด้านบนพัดยกวกขึ้นไปกลับทิศทางผ่านภาคเหนือไหลตามคลื่นกระแสลมตะวันตกที่อยู่ด้านบนไป ซึ่งทรงแบบนี้อีกวันสองวันก็คงจะม้วนครบลูปเป็นแอนตี้ไซโคลนปกคลุมทะเลจีนใต้หรือบ้านเราตามฟอร์มแหละครับพี่น้องดูทรงลมแล้ว โดยทิศทางของกระแสลมบนก็ตามลูกศรสีเหลืองส่วนลูกศรสีแดงนั้นก็แทนแนวการพัดของลมมรสุมครับ ดังนั้นลักษณะอากาศในวันนี้นะครับพี่น้องมองด้านบนอีกสักครั้งก่อนนะครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ภาคเหนือเริ่มมีกระแสลมระดับบนพัดเป็นคลื่นหน้านะฮะพัดยกผ่านซึ่งจะทำให้มีการเหนี่ยวนำกระแสอากาศด้านล่างนะฮะเพราะลมบนนี่มันมี มีกำลังนะมีพละกำลังสูงก็จะเหนี่ยวนำกระแสอากาศด้านล่างให้ดันไอน้ำความชื้นเป็นเมฆนะฮะแทงยอดขึ้นไปกลายเป็นฝนฟ้าคะนองขึ้นมาได้ แต่ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่มีการยกตัวตกมากมายนะฮะวันนี้พรุ่งนี้ฮะด้วยความชื้นในพื้นที่ภาคเหนือนั้นเป็นไงครับพี่น้อย ก็ยังน้อยอยู่นะฮะเพราะว่าพื้นที่คงยังถูกปกคลุมด้วยมวลอากาศระดับเกณฑ์เย็นนั่นเองครับ สำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะฮะภาคกลางภาคตะวันออกนะฮะวันนี้เป็นพื้นที่ที่มีกระแสลมระดับบนพัดความชื้นเข้าเสริมตามลูกศรสีเหลืองเห็นไหมครับ เมื่อมีความชื้นเข้ามาในขณะที่ยังมีมวลอากาศเย็นแบบอ่อนๆอย่าง 1,012 พร้อมปะทะอยู่นะฮะก็ต้องอะไรก็ต้องมีแนวปะทะเย็นช้อน อากาศร้อนชื้นเป็นธรรมดานะฮะซึ่งวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะฮะใน3พื้นที่ภาคนี้นะฮะ และก็จะมีฝนฟ้าคะนองตกกระจายเล็กน้อยถึงปานกลางขึ้นไปในพื้นที่ภาคใต้นะฮะเน้นฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกเนื่องจากเป็นแนวรับลมฮะก็เพราะว่าจากแนวลมคู่ขนาน2ระดับนะฮะทั้งบนและล่างก็คือลมมรสุม ที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็ลมระดับบนพัดประสานเข้าไปนะฮะ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้นะวันที่1ธันวาคมไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่2ธันวาคมจากโมเดลคาดการปริมาณฝนนะฮะ24ชั่วโมงพี่น้องที่อยู่ทางตอนบนนะฮะ ในภาคเหนือกลางอีสานและตะวันออกนะฮะเป็นไงครับดูโมเดลแล้วเป็นไงครับพี่น้องเห็นสีแล้วไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ว่าจะมีฝนพื้นที่ไหนบ้างเห็นแต่สีฟ้าจางๆนะฮะนี่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ไหมครับนะฮะ มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะยกเว้นภาคใต้ที่พี่น้องเห็นว่ามีสีค่อนข้างชัดเจนอันนั้นอ่านง่ายหน่อยโมเดลนะฮะซึ่งถ้าเอาตามโมเดลผมเองก็มองได้ไม่ชัดเจนเช่นกันนะครับพี่น้องว่ากันสารภาพกันตรงๆดังนั้นเอาเป็นว่าผมจะเป็นตัวช่วย ให้โดยอาศัยประสบการณ์นะฮะที่อ่านโมเดลมานานพอสมควรนะครับพี่น้อง เราก็ไปดูกันนะฮะพอถึงภาคไหนผมก็จะพูดชื่อจังหวัดที่ฝนน่าจะมีโอกาสสูงนะที่จะยกตัวตกได้นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะฉะนั้นผิดพลาดไปก็กราบขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ ก็ไปดูนะครับภาคเหนือเห็นไหมครับอากาศเย็นในตอนเช้านะฮะในภาคเหนือในเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 16-22 องศาสูงสุดช่วงบ่ายนะฮะ 30-32 องศา ก็ร้อนนั่นแหละครับ แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้10%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะฮะ บริเวณ ลำปางน่านพะเยากำแพงเพชรพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้านะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 19-24 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 30-32 องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ภาคกลางนะฮะอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะฮะเย็นบางพื้นที่นะครับพี่น้องอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21-26 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 31-34 องศา และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรปราการนะฮะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21-27 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 29-33 องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 10 ของพื้นที่นะฮะ ก็ตกได้บางแห่งบริเวณนครนายก ชลบุรี ระยองนะฮะ ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะฮะ โดยที่สป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะฮะ อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะ อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 15-22 องศา สูงสุดช่วงบ่าย 23-33 องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะฮะ ร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณแขวงไซยบุรี หลวงพระบาง เชียงขวางนะฮะ ไซสมบูรณ์ เวียงจันทน์ จำปาสัก อัตตปือ คลื่นลมในทะเลนะครับ ฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร อ่าวไทยตอนล่างนะฮะ คลื่นสูง 2 เมตรนะครับพี่น้อง และก็ฝั่งอันดามันคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร สวัสดีครับ